มะกอกแช่แข็งนะคะ เป็นมะกอกป่าค่ะ นำมาตำส้มตำนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เทคนิคนะคะ ในการเก็บมะกอกนะคะ ให้สามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ เรานะคะเก็บมะกอกมานะคะ เราล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำมาเก็บไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ ปิดให้สนิทเลยค่ะ นำไปแช่ในช่องฟิตนะคะ สามารถนะคะนำมากินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะมะกอกนะคะ ที่แช่ฟิตนะคะ จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ลูกจะไม่ติดกันนะคะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ นี่นะคะ แช่แข็งค่ะ ก่อนนำมาเก็บนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่านะคะ เวลาที่เรานำมาปรุงอาหารนะคะ เราจะไม่ล้างอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการล้างสะอาดก่อนที่จะเก็บแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำมะกอกนะคะ แช่ฟิตนะคะ มาตำส้มตำค่ะ ใส่ส้มตำนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ มะกอกแช่แข็งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พริกกระเด็นนะคะ เราก็จะใส่เส้นมะละกอลงไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่มะเขือค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆนะคะ มะเขือสีดานะคะ จะทำให้ส้มตำนะคะ อร่อยมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่มะกอกค่ะ มะกอกที่แช่ฟิตนะคะ ใส่ทั้งลูกเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในก็สีเหมือนเดิมเลยนะคะ สีเหมือนเดิมก่อนที่จะทำการแช่ฟิตเลยค่ะ รสชาติก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่มะกอกในส้มตำนะคะ ก็จะทำให้ส้มตำนะคะอร่อยค่ะ มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ แล้วก็มะกอกนะคะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ นอกจากใส่ส้มตำแล้วนะคะ ใส่ในตำแจ่วค่ะ หรือว่า ตำกุ้งนะคะ หรือว่าแจ่วกุ้งค่ะ อร่อยเลยค่ะ ใส่ในลาบหอยก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้านัวๆเลยค่ะ ผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ ตำเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมปลาร้านะคะ หอมกลิ่นพริกกลิ่นมะกอกค่ะ มะกอกนะคะก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ สามารถ ใส่แทนมะนาวได้ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชิมรสตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะมะกอกค่ะ เก็บมาจากต้นนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แช่ใน ตู้เย็นนะคะ ช่องแช่แข็งค่ะ มะกอกก็จะสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ